สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Forza Motorsport กันอีกครั้ง ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาขับรถคันนี้ คันนี้ก็เป็นรถใหม่ที่มากับ Car Parts นะครับสำหรับคันนี้นั่นคือ Mclaren Senna GTR นั่นเอง สำหรับรถคันนี้นี่ทำมาเป็นรถแข่งสนามเลยนะสำหรับตัว Mclaren Senna คันนี้ นะครับ มาเรามาดูในส่วนของตัวรถกันว่ารถเป็นยังไงบ้าง เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 4.0 ลิตร V8 เหมือนกับตัว Mclaren Senna และ McLaren Sabre แรงม้าอยู่ที่ 814 แรงม้า แรง torque 801 นิวตันเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 1,364 กิโล เรามาดูในส่วนของ stat กันบ้าง speed จะน้อยกว่าตัว Senna นะ แต่ว่า handling จะเยอะมาก เพราะว่าคันนี้มันเป็นรถแข่งสนามเนาะ เป็นรถแข่งก็เลย handling เยอะ เพราะว่าในส่วนของตัว downforce เนี่ยมันจะเยอะนะครับ อันนี้ในส่วนของตัว stat นะ Accel เท่ากัน braking จะเยอะเนาะ braking จะเยอะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ในส่วนของตัว stat นะครับ stat ของตัวรถ คันนี้นี่ก็เป็นรถใหม่ที่มากับ Car Parts ในส่วนของตัว Forza Motorsport ในส่วนของอัปเดตใหม่เนี่ย ยังไม่มีรถใหม่มานะครับทุกคน ถ้าเกิดใครอยากได้รถใหม่ก็ต้องไปซื้อ Car Parts เอานะครับ ช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่า Forza นี่คือแบบยังไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเลยนะ แต่ถ้ามาส่วนใหญ่ก็จะมากับพวก DLC นะในช่วงนี้นะครับ เรามาดูกันในสนามแรกกับสนามเดโทนากัน สนามนี้ก็จะเป็นสนามใหม่ที่เพิ่งจะนำเอากลับเข้ามานะครับ ในส่วนของตัว Forza Motorsport ไป let's go มา จัดไปครับ ลุยเลย มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีเฟอร์รารี่ ตรงนี้เบรกหน่อย ปึ๊บปึ๊บ โอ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 ตรงนี้ชุลมุนมาก เหยียบยาวเลยครับตรงนี้ โอโอโอเบรกกันหมด เบรกกันหมด เบรกกันหมดอย่างนี้ก็แซง เรียบร้อยโดนแซงหมดนะ แป๊บเดียวมา top 5แล้วอะไวมาก แป๊บเดียวคือขึ้น top 5แล้ว เนี่ยเร็วดีจริงนะ อันนี้เป็นพวกรถแข่งหมดเลยนะเนี่ย ดูดิ มีเฟอร์รารี่ มี Mclaren Senna เดี๋ยวนาเบรกหน่อย เขาโค้งมา เลี้ยวดีนะเนี่ย เอ้ย ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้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 ชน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  <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยข้างหน้า <laughs> AI อย่างหลอนเลย อะไรครับเนี่ย มา ตอนนี้มาที่2แล้ว โอ้โห แป๊บเดียวที่2แล้วเหรอ โคตรไวเลย คันนี้ดูจากลักษณะแล้วมันไม่ค่อยได้เร็วมากนะเนี่ยคันนี้ เพราะว่าคันนี้นี่มันเน้นแบบว่า เน้นเข้าโค้งเป็นหลักนะเนี่ย ตรงนี้ระวัง เกียร์3มา ปึ๊บปึ๊บ นี่ คันนี้เหมือนจะเป็น Modern Factory Race Car นะ ในส่วนของตัว Mclaren Senna GTR นะครับ เป็น Modern Factory Race Car ตามเข้าใกล้ที่1ไม่ได้เลยที่1มันเร็วมากเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วด้านหลังก็มา เอ้า แล้วด้านหลังเขาไม่แซงเฉยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมไม่แซงอ่ะ แปลกๆนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เบรก เขาโค้งมา ออกสวย นี่ รอบนี้ออกสวยนะ ออก chicane สวยดี สนามนี้นี่ทางตรงล้วนๆอะ ทางตรงอย่างเดียวเลยนะเนี่ยสนามนี้จะไม่ค่อยเน้นทางโค้ง เพราะว่าสนามนี้นี่เอาจริงๆนะ 80% 70% ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางตรงนะ เพราะว่ารถที่ใช้ความเร็วน่าจะเหมาะกว่านะสนามนี้ แต่ว่ารถเรามันเน้นเข้าโค้งกันสินะ มา จัดไปรอบสุดท้ายครับตอนนี้ ผมว่าระดับ7เอาจริงๆมันก็โหดนะระดับเนี้ย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะไม่ค่อยโหดมากนะแต่โหดเหมือนกันนะระดับนี้ โหแต่หลังตามมาเพียบเลยอ่ะโอ้โหแล้วไม่แซงด้วยนะ โอ้โหไม่แซงด้วยอะไรอ่ะ โหแต่เหมือนมันเร็วมากเลยนะ AI อย่างเร็วเลยอ่ะ แต่ยอมรับได้แหละอันนี้ นี่ออกชีเคนสวยมา ที่2แหละสนามนี้ผมว่ายังไงก็ที่2รถผมนี่มันอ่อนมากในช่วงทางตรงอะนะ จบไปด้วยอันดับที่2ครับรอบนี้เรียบร้อยจบที่2ไปกับสนามเดโทนาเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โห เวลาที่1กับที่2นี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิโอ้โหห่างกันตั้ง2วิน่ะคิดดูเอาโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของสนามแรกเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสนามที่2กันเลย ในสนามที่2รอบนี้เรามาดูกันที่สนามแกนโอ๊กมา let's go จัดไป รอบนี้เรามาอยู่กันที่แกนโอ๊กมา สนามที่แล้วนี่คือแบบโอ้โหผมห่างจากที่1เยอะมากเลยนะเพราะว่าที่1มันเร็วมาก มา เรามาดูกันในสนามที่2กับแกนโอ๊ก ไป let's go มา ไปครับ รอบนี้นี่คือเป็นรถ Modern Factory Race Car หมดเลยนะเนี่ย เป็นรถแข่งโรงงานหมดเลย มา ปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้มาที่9ปึ๊บยังไงครับ Ferrari FXK เรียบร้อย ตอนนี้เรามาถึงที่5แล้วบาบามเรียบร้อยบาบามโดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะว่ารถคันนี้นี่น่าจะเป็นรถที่จะได้โผล่ใน playlist ไอ้นี่ด้วยนะ playlist Modern Factory Race Car ในส่วนของตัว ออนไลน์อะนะครับในส่วนของโหมดออนไลน์ มา เพราะว่าผมจำได้เลยว่ามันมาช่วงประมาณสัปดาห์ท้ายๆของอัปเดต4นะครับ โอ้สนามนี้ยังพอได้เข้าใกล้ที่1บ้างนะเพราะว่าสนามที่แล้วนี่คือแบบเร็วมากเลย AI อ่ะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันเข้าโค้งดีมากเลยนะ เนี่ย โหเข้าโค้งโคตรดีมา ปึ๊บเรียบร้อย ตอนนี้มาที่3แล้วโคตรไวเลย มาแล้วจังหวะนี้ว่าไง Ferrari 599 XX Evo ปึ๊บปึ๊บนี่ แล้วแซงได้ไหมโอ้ยโอ้โหขอโทษนะ ปึ๊บปึ๊บ เกียร์3มาจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โหชนหลัง เรียบร้อยที่2แล้วตอนนี้ มาง่ายมากเลย โหแป๊บเดียวนี่มาถึงที่2แล้วเหรอไวจัง อะไรมันจะไวขนาดนี้อันนี้ใส่อย่าง soft เลยนะเนี่ย ผมว่ายังไงก็ชิวๆแหละรอบนี้ ตามที่1ได้ง่ายๆรถเรานี่มันเน้นเข้าโค้งอยู่แหละ เอ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่า AI เร็วทางตรงแต่ว่า AI จะอ่อนมากเมื่อเจอทางโค้งนะครับ ด้านหน้าเป็นทางโค้งครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ว่าไง P1 GTR เจอกับเซน่า P1 เรียบร้อยโดน เรียบร้อยและเซงเลนในสวย แบบนี้คือดี ตอนนี้มาเป็นที่1แล้วขึ้นมาเป็นที่1โอ้แต่รอบนี้คือง่ายมากเลยนะเนี่ยเมื่อเจอสนามทางโค้งเยอะๆโห โค้งก็เยอะนะสนามนี้ทำไปเล่น โหเขาเข้ามาใกล้มากโอ้ไม่แซงด้วยนะ ไม่แซงอย่างนี้เราขอนำนะโอ๊ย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  พลาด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  ว่าไงจังหวะนี้ ไม่ได้หรอกแซงยังยากไปหน่อยนะ เขาไม่แซงเลยนะเวลาเขาเจอทางโค้งอ่ะ <laughs> เขาไม่แซงเลยนะครับ มา ทางตรงนี่แหละผมว่าผมน่าจะโดนแซงแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมแซงสักที ยังไงครับตอนนี้ P1 GTR โอ้มีแต่ P1 คันเดียวเลยนะเนี่ยที่ตามผมทัน เรียบร้อยแซงได้แต่ก็ยังโดนโค้งดีนะ เรียบร้อย มา ตอนนี้นี่คือทิ้งห่างยาวๆเลย ปึ๊บเกียร์2แล้วสลับเป็นเกียร์3ปึ๊บปึ๊บนี่ เข้าโค้งดีนะในส่วนของตัว downforce คันนี้นี่คือแบบ เน้นเข้าโค้งเป็นหลักเลย มันเป็นรถแข่งอะเนาะ เหมือนฟอร์มูล่าวันเลยคันนี้ P1 ก็โหดนะน่ะเอาจริงๆแล้วอะ P1 มันเก่งทางตรงอะครับ แล้วสนามนี้ผมจำได้เลยว่าสนามนี้ก็จะเป็น stage สุดท้ายของ Logitech McLaren G ด้วยนะครับ stage 3ก็เป็น stage สุดท้ายด้วยของ Logitech McLaren G ก็จะเป็นรอบคัดเลือกนะครับ มาเรียบร้อย ถึงเส้นชัย1 นาที 11 วิ โห เฮ้ยนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะทุกคนระดับ7อย่าดูถูกไปนะ ตอนแรกที่ผมดูถูกว่ามันไม่เร็วแต่นี่ก็เร็วจริงๆนะเนี่ย เอาละครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของสนามที่2เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสนามสุดท้ายกันเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ เรามาดูกันต่อในสนามสุดท้ายกับสนามวัตกินเกนมา let's go รอบนี้ก็จะเป็นสนามสุดท้ายมา อันนี้เป็น Modern Factory Race Car หมดเลย มา จัดไปพร้อมลุย มาครับ3 2 1ลุย อันนี้เป็นสนามสุดท้ายของ Modern Factory Race Car นะครับโอ้ยขอโทษโอ้โหเบรกอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ทางตรงจะมีหน้ามาเบรกก่อนเนี่ย มาขอแซงหน่อยเรียบร้อยมา ที่8ตอนนี้คือที่8แต่ยังไง วอลแคนโดนเรียบร้อย ระวังระวังระวังปึ๊บ เรียบร้อย P1 โดน แล้วตอนนี้เรามาถึงที่5แล้ว ที่5โคตรไวโอ้โหไวมาก ยังไงว่าไงเฟอร์รารี่ปึ๊บ ปึ๊บ เกียร์สี่มา โหตอนนี้นี่ใกล้จะถึงที่3แล้วเหรอไวจัง ด้านหน้าเป็นบาบามกับเซนนา GTR ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ แป๊บเดียวมาใกล้ที่3แล้ว ดูหลังมา โอ้ยขอโทษโอ้โหเรียบร้อยอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย แล้วบาบาม โดนเนี่ยบาบาม เรียบร้อยโดน เรียบร้อยมาที่2แล้วที่2โคตรไว เฮ้ยอะไรมันจะเลี้ยวดีขนาดนี้โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย ผมว่าเอาจริงๆแล้วนะในส่วนของตัวรถใหม่เนี่ยคือ downforce ดีมากเลยนะเข้าโค้งก็ดี คันใหม่นี้ใครอยากได้ก็ต้องไปซื้อ car parts เอาอะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าในช่วงนี้ทำไมมันเป็นอะไรนะ Forza เนี่ยทำไม รถใหม่ๆมันต้องมากับ DLC ทุกครั้งเลย แปลกๆนะเนี่ยช่วงนี้ในส่วนของ Turn 10 กับ Playground Game อะ อยากได้รถใหม่ทีไรก็ต้องไปซื้อ DLC ทุกครั้งเลย โอโดนบวกเวลา
Total time penalty is about half a second.
โดนบวกไป 0.1 วิอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีเพราะว่าโดนบวกเวลาน้อยมาก คือถ้าเราแซงที่1ได้เราก็ทิ้งห่างมาอยู่ดีนะครับ มาตอนนี้ผมต้องตามที่1ให้ได้ ข้างหน้าก็เป็นเซนนา GTR นะครับ ที่1นี้รอบนี้ขึ้นเร็วจริงๆนะเนี่ยโอ้โหนี่ทิ้งห่างไปโคตรไกลเลยทุกคนดูดิโหทิ้งห่างไกลมากอะ speed มันน้อยนะเนี่ย รถผมนี่ speed โคตรน้อยเลย หรือว่าเอาจริงๆน้ำมันมันจะหมดก็ไม่รู้ เพราะว่าน้ำมันมันจะหมดด้วยแหละมันก็เลยช้าๆเอาจริงๆผมว่าน้ำมันมันจะหมดด้วยแหละมันก็เลยช้านะครับ เพราะว่าน้ำมันน่าจะมีส่วนด้วยแหละเนาะเอาจริงๆแล้วอะ น้ำมันน่าจะมีส่วน เนี่ยทำไมเหมือนรถผมมันวิ่งช้าลงวะ แสดงว่าน้ำมันจะหมดแล้วแน่เลย ผมคิดแน่เลยว่าน้ำมันมันจะหมดนะครับ ผมว่ารถผมนี่น่าจะใช้น้ำมันเยอะแน่เลยก็เลยทำให้รถผมวิ่งช้านะครับ ผมคิดว่าน้ำมันผมมันใกล้จะหมดแล้วแน่เลยรถผมมันก็เลยวิ่งช้านะครับมา ได้ที่2รอบนี้มาเรียบร้อยจบไปด้วยอันดับที่2เรียบร้อยครับ ได้ที่2ไปในเลสนี้ จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยถ้าผมว่าผมทำเวลาได้ก็เกือบจะเท่ากับที่1เลยนะถ้าน้ำมันมันไม่หมดก่อนนะ ผมว่ายังไงก็ได้ที่1อยู่แหละเนาะเลสนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของตัว Mclaren Senna GTR นะครับจะเป็นประมาณนี้ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้กับ Mclaren Senna GTR นะใครที่อยากได้รถคันนี้ก็อย่าลืมไปซื้อกันใน Car Parts ด้วยนะครับย้ำนะว่าต้องมี Car Parts เท่านั้นถึงจะได้รถคันนี้มานะครับ เอาละสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยและในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมก็จะหยิบ Ferrari 488 GTE มาขับนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ